โอเคพร้อมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงานคอลเลคชันใหม่ของ
อ่าวันนี้ก็ดีใจมากครับที่แบบได้มาร่วมงานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของ Tom Ford ครับรวมถึงแบบว่ามีแบรนด์ๆหลายหลายหลายแบรนด์ด้วย ตื่นเต้นพูดพูดไม่ชัด
อ่าตื่นเต้น
เป็นเกียรติเป็นเกียรตินะเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าถูกเชิญมาร่วมงานในวันนี้ครับผม
ใช่
เป็นไงพอไปดูแล้วแบบมีรุ่นไหนเราแบบประทับใจ
ประทับใจทุกรุ่นเลยได้ไหมครับ
รู้สึกว่า
<laughs> เป็นคนโลภครับผม
หลาย ๆ รุ่นมันแบบเหมาะเหมาะกับการแต่งตัวในหลาย ๆ สไตล์ครับ มีสไตล์แฟชั่นด้วย แล้วก็มีแบบเรียบๆหรูๆก็มีครับ
ก็มีทั้งแบบในแบบที่มันเป็นแบบว่าสายตาแล้วก็กันแดดเนาะเอางี้ดีกว่าใครเล็งแบบกันแดดใครเล็งแบบสายตา
อืม
ผมละกันผมรู้สึกว่าช่วงนี้กำลังหาแว่นสายตาใหม่อยู่ เผื่อมันจะมีแว่นสายตาที่ถูกใจ แต่เมื่อกี้แอบเล็งว่ามีหนึ่งอันที่ถูกใจอยู่เดี๋ยวอาจจะเข้าไปดู
อ่าส่วนของผมก็น่าจะเป็นแว่นกันแดดครับเพราะรู้สึกว่าแว่นกันแดดสวยมากมีหลายแบบด้วยและอีกอย่างแว่นแสงตาไม่จำเป็นแล้วครับเพราะผม มองทุกคนชัดเจนมาก
กันแดดเหมือนกันครับผมเป็นคนที่ด้วยความที่ผมติดแว่นกันแดดอยู่แล้วบางทีจะชอบเอามาคาดผมบ้างเวลาไม่ได้สระผมออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ของผมก็ต้องเป็นกันแดดเลยครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแดดประเทศไทยเนี่ยร้อนแล้วก็ฝนก็ตกก็ต้องใส่กันแดด บังไว้เหมือนกันเพราะว่ารังสี ยู วี มันแรงไงแว่นกันแดดก็สำคัญต่อชีวิตประจำวันเราด้วย
อ่าใช่
อ่ะให้ฝากคอลเลคชันใหม่หน่อยกับแฟน
ครับผมก็ขอฝากคอลเลกชันใหม่ของทาง Tom Ford ด้วยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีหลาย ๆ ตัวที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็น่าจะเข้ากับทุกคนได้ในหลาย ๆ ลุคเลยครับ
ครับ
มาอัปเดตกันทีละคู่เลยเนอะอ่ะเริ่มจากคู่นี้ก่อน อี พี แปดผ่านไปแล้วความมหาสมุทร
อ่า
อี พี แปดผ่านพ้นไปเรื่องในเรื่องกำลังเข้มข้นครับเรื่องเข้มข้นก็ใครดู อี พี แปดไปเนี่ยน่าจะเห็น teaser อี พี เก้าแล้ว เริ่มมีฉากเข้มข้นเข้ามาเริ่มมีการเคลียร์ประเด็นต่างๆ อี พี เก้าสนุกมากครับ
ใช่ครับแล้วก็เรียกว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเรื่องแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นว่าอ่ามีตัวละครหลักเพิ่มขึ้นมาก็คือมีพ่อของคุณต้องรักซึ่งก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าแผนการของลินที่วางแผนไว้กับคู่กับคุณพ่อจะจบลงตรงไหนเนี่ยก็อยากให้ติดตามครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยช็อกไปอีกครับ
เรียกได้ว่า อี พี นี้คุณต้องรักเขารักมหาสมุทรแล้วยัง มันดูทรงมันมา
ยังไงยังไง
ผมว่า
ถามความเห็นหมออึนดีกว่า
โอ้โห ผมว่า
ผมว่าเขาก็มีใจตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ผมว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากจะซื้อกลับหรอกเขาอยากจะเอากลับไปด้วยเลยแหละ
อ่ะอ่ะถามความเห็นคนดูหน่อยสิแปด อีพีเป็นยังไงพัฒนาการของเพื่อน้เพื่อน
ครับผม โอ อ่าจริงๆเหมือนผมแบบแอบเห็นบับบับแบมแบมอะไรไม่รู้ผมก็แบบไม่ค่อยได้กดเข้าไปดูครับผมแต่ว่าคือความ
โอ้ คุณ รู้เลยคุณโฟกัสอะไรเนี่ย
<laughs> ความรักของคุณต้องรักกับมหาสมุทรนะครับผมอยากจะบอกว่าเป็นความรักที่แบบ จริงๆเอาใจช่วยทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆก็ตามเนาะอย่างแบบเรื่องปมเก่าของคุณต้องรักอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อาจจะมีจริงๆเรื่องเนี้ยคนทั่วไปอาจจะได้แบบสัมผัสกับมันจริงๆอะไรเงี้ยครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยครับ
ครับผม
แล้วอึนล่ะคะเห็นไหม ยัง
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าผมอ่ะแอบดูอยู่นะแอบดูอยู่นะจ๊ะเออก็จริงๆผมอะชอบ
เออ
character อ่าเรียกได้ว่าชอบ character พี่พีทด้วยแล้วก็ชอบ character พี่หมุดพี่หมุดเวลาเสยผมอ่าแล้วคุณต้นรักก็จะมีความแบบ
อื ม
แสบแสบแสบๆนิดนึง
มีความแซ่บมีความแซ่บ
อ่าเรียกได้ว่าแบบว่าไม่ยอมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเป็นพี่มหาสมุทรเท่านั้นถึงจะเอาคุณต้องรักอยู่
คนอื่นเอาไม่อยู่
อืม
ก็จริงๆก็เนี่ยก็น่าจะแบบพ่ายแพ้คุณมหาสมุทรแล้วหรือเปล่า
ผมว่าเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างจากแมวแมวดื้อเป็นแมวเชื่องเชื่อง
ก็รอดูครับว่าที่บอกว่าแพ้เนี่ยเดี๋ยว อี พี เก้า พี่สิบก็เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออแต่เรียกได้ว่ายูที่แบบอ้อนสุดฤทธิ์เลยนะแบบมาอ้อนตลอด
เขาเรียกไว้วางใจ
คนพิเศษถ้าเกิดเรามีคนพิเศษเราก็จะทำเขาเรียกว่าอ้อนอยากอ้อนกับคนพิเศษของเราอยากแสดงความรักกับคนพิเศษ
มีคนอยากรู้ว่าตอนนี้มหาสมุทรได้เงินไปกี่บาทแล้ว
โอ้ผมนับไม่ถ้วนเลยครับ
อิจฉามหาสมุทรจังเลย
เงิน แค่เงินเดือนเงินเดือนก็น่าเดือนละเจ็ดแปดหมื่นแล้วใช่ไหม
จริง
เออไม่รวมไม่รวมอย่างอื่นแล้วนะ
ไม่รวมทิปไม่รวมโบนัส
นี่อยู่มากี่เดือนแล้ว
กลับไปก็รวย
อยู่มาหลายเดือนแล้วนะของเก่านี่ก็ได้หลายแสนแล้วนะ
แต่เดี๋ยวคอยดูเงินที่ได้กลับมาต้องคืนหมดเลยก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
โอ้เอ๊ะ spoil หรือเปล่า
เอาเงิน
spoil หรือ
เนี่ย
spoil หรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
ก็ spoil ให้ฟัง
คุณจะทำยังไงเอาเงินที่เขาจ้างเราไปขอเขาแต่งงาน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรอดู
เอาล่ะ
ว่าที่สำหรับมหาสมุทรเนี่ยศักดิ์ศรีมันสำคัญยังไง
เออ
ไม่จริงด้วยจริงแต่แค่ว่าเงินบางทีเขาไม่อยากได้สิ่งที่ต้องการคือความรักของกันรักมากกว่า
เออ
เอ้ยหวานจังเลยอ่ะ
เอ้ยหล่อหวานเจี๊ยบ
เออ
ขอขั้นบ้างพี่เซอร์ขอแบบนี้บ้างดิ
มันจะมีแบบต้องย้อนกลับไปทะเลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่าทิ้งทะเลมานานแล้วนะ
คิดถึงทะเลเหมือนกันอาจอาจจะจบซีรีส์ด้วยทะเลก็ได้ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้เช่นต้นทะเลมันมีความแซ่บช่วงท้ายๆของเรื่องทะเลจะมีความหวานเจี๊ยบก็ได้
โอ้
เออ
ทะเลความแซ่บทะเลเดือดใช่ไหม
โห
ทะเลเดือด
อ่ะถามหน่อยคะแนนคิดว่าเราแบบคะแนน ซีนแบบ เด็กของเราเนี่ยมันอยู่ระดับไหน
มีสิบให้สิบ มีร้อยให้ร้อย มีล้านให้ล้านไปเลยครับ
ยอม
ผมให้แปดครับ
อุ้ย
ให้แปด
อ่า
ว่ายังไงอะมหาสมุทรได้แค่แปดตลอดกาลเลยเหรอ
เขาชอบเลขแปดไง
อ๋อ
เลขแปดเขาคือ infinity
เออ
มันคือเต็มพิกัดแล้ว
หันไปบอกหันไปบอกคู่ข้างเขาเพิ่งปล่อยแบบจำจิ้มมาว่าแบบดูไว้ตัวอย่างกับน้องเนี่ย
อ่า
ผมอยากรู้ว่าว่าแบบสรุปแล้วมหาสมุทรหรือสึนามิ
นี่ใช่ใช่ครับ
อ่า
ไม่แต่แต่ผมได้ยินคุณสัมภาษณ์ว่านะ ที่เรื่องหน้าจะไม่ยอมที่พายุคุณหมายถึงอะไรหรอ
อืมอ๋อหมายถึงว่าในเรื่องของการแสดงต่างๆการเข้าถึงบทบาทและอารมณ์ของตัวละคร
อ่า อย่างเช่น
อย่างเช่นเวลาโกรธ
อ่า
เวลาเศร้า
เวลาเศร้า
ไหนโกรธสิ
แล้วก็เวลารัก
เวลา เอ้
เอ้
พูด
ย
ย
มาขนาดนี้เพิ่งปล่อยมานะเป็นน้ำจิ้มวิ่งฝ่าฝนมาอีกแล้ว
ใช่
เขาถามว่าคู่นี้
มากับฝน
จะเลิกมีฝนกี่โมง
จริงๆผมก็คิดว่าจะเลิกแล้วนะแต่สรุปอะ
จะเลิกแล้ว
เลิกอะไร
เลิกเลิกมากับฝน
เลิกคนเหรอ
อ๋อ
แต่มากับเธอแทน
อื
เอ้ยเธอ
เธอไหนนะ
ม
ไหน
ว้ายเธอเธอเธอ
คือ
เธอที่ใส่ชุดนอนสีเหลืองหรือเปล่า
คือ เรื่องก่อนพายุเรื่องนี้เธอรัก
เสื้อรัดครับผม
เซนิเคน
ยังไงยังไงล่าสุดปล่อยน้ำจิ้มออกมาให้แฟนๆแบบว้าวใจ
อ่า น้ำจิ้ม ก็จริงๆปล่อยออกมาแค่ประมาณนาทีกว่าๆเองเนาะนิดนึง
ครับ
อยากให้ได้เห็นว่าเออเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงมันเป็นซีนแรกด้วยที่อ่าพี่สรัตกับน้องภูกันเนี่ยได้เจอกันครับผมในเรื่องแล้วก็จริงๆมันมันเห็นแค่เสี้ยวนึงริงๆอ่ะผมหัวยังเปียกอยู่เลยอ่ะพี่สรัตอ่ะ
ครับผม
แต่น้องผู้น่ารักนะผมสั้น
นี่ก็
เอ้ย
แต่เขาบอกว่าอันนี้เปียกเรื่องลอย เออแต่แบบตกใจไหมอยู่ดีเปิดมาถึงอะไรก็ไม่รู้มาพูดแบบคนเดียว
คือรู้สึกว่าพี่เซอร์โผท่อนที่พี่เซอร์ผมมาก็คือเฮ้ยเปียกฝนแต่ยังรออยู่อ่าส่วนน้องผู้กันก็ น่ารักเป็นทรงผมที่ผมตัดครั้งแรกในชีวิตเลยครับก็ฝากด้วย
เออแต่เขาบอกว่าหน้าม้าหนาแบบน่ารักเป็นเด็กเลย
ใช่แล้วเขาหน้าเด็กจริงๆนะครับทุกคนตัดมาแล้วแบบหน้าเด็กเด็ก
อุ้ย
ตัวน้อยตะมุตะปิ
ไหนไหนทางนี้ทางนี้หน่อยรีวิวฝั่งนี้หน่อยเป็นไงคิดว่าเขายังไงเขาปล่อยน้ำจิ้มแบบความน่ารักมาแล้วอ่ะ
ที่จริงอ่ะที่จริงผมชอบหนังไซไฟอยู่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพอเรื่องนี้มันมีความแบบ ข้ามภพข้ามชาติมีความแบบคนละ multiverse อย่างเงี้ย
อ่าข้ามมิติข้ามมิติ
รู้สึกว่าน่ารักกลับมาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับแล้วแบบอยากเห็นทั้งคู่แบบจะออกมาเป็นยังไงพี่เซอร์มาในลุคเท่ๆข้ามภพมากับนี่
น้องสาระเอ้ยน้องผู้การ
น้องผู้การน่ารักมากคืออยากรู้ว่าความเท่กับความน่ารักเนี่ยจะมาจบตรงไหน
อี พี เจ็ดเขามาโผล่เรื่องเราเรื่องเขาเราจะไปไหม
นี่
นั่นน่ะสิ
นั่นเหรอ
อาจจะอาจจะมีอะไรที่มันแบบ
ใช่
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจักรวาลต่อๆไป
เออบอสโป๊กง่าย
เรา spoil ไม่ได้
อันนี้ก็ใช่แต่เราเราอยาก
spoil ไม่ได้
spoil ไงให้ทุกคนมาแบบเผื่อจะได้เจอพี่พี่ฟอร์ดกับพี่พีทในเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า ให้คนรู้ พี่ก็ว่างนะบอสเออพี่ก็แบบว่าพร้อมนะแบบ
<laughs>
เออพอ
เดี๋ยวนะ
พร้อมนี่พร้อมเสมอ
พี่เมย์ครับ
เออแต่ว่าทั้งคู่นี้เขาก็เวิร์กช็อปอย่างหนักหน่วงเป็นยังไงบ้าง
อืมครับผมเป็น
กับ
ก็อยู่ในช่วงหา
ไงบ้าง
character ครับผมด้วยความที่ character ทั้งสองตัวทั้งอ่าพี่สราแล้วก็น้องผู้กันเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากพี่พายุน้องเรนระดับหนึ่งเนาะ
อืมครับ
ก็เลยอยู่ในช่วงกำลังหา ตัวละครทั้งสองตัวนี้อยู่ครับแต่ว่าจริงๆรู้สึกว่าเราก็มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะแล้วเราก็แบบเหมือนแบบค่อนข้างแบบเจอแล้วเนาะระดับหนึ่ง
อ่า ใช่ครับจริงๆเราเจอกันระดับหนึ่งดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเราได้ลองผิดลองถูกกันครับว่า
ใช่ครับ
character ไหนที่แบบพี่เมย์เขาชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็ต้อง ในการที่เราเป็นนักแสดงอะเราก็ต้องขายไอเดียของเราด้วยเผื่อว่าแบบว่ามันจะ
ใช่
work กับการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแพนเปิดกล้องมาหรือยัง
แฟนเปิดกล้องมาหรือยังอันนี้ก็บอกบอกไม่ได้สิผมไม่โป๊หรอกนะอันเนี้ย
บอกไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออทำมือก็ได้บอสทำมือทำมือทำไม
<laughs> ครับผม อ่า
เดือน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 ที่ถึงนี้หรือเปล่า
อ่ะ เออเออ
อ่ะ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 
เออ
เอ้ยทำไม่ได้ทำไม่เป็นไม่ได้จิ้ม
เอ้ยเชอะเออเอ
อันนี้
จิ้มจิ้มจิ้ม
อ
ชึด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 
ฮะ
อยู่เต้นเหรอ
ไม่
อ๋อ
ผมใบ้แล้ว
อ๋อ
เจ็ด
ต้องให้แฟนๆไป
ผมใบ้แล้ว
โอ้ย ก็บอกไม่ได้แต่ว่าไม่ไม่นานเกินรอแน่นอนครับมันเรียกได้ว่ากระพริบตาทีเดียวอุ้ยเริ่มถ่ายแล้วเหรออย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เพื่อนทำผลงานมาดีขนาดนี้เราต้องทำผลงานดีกว่าเขานะ
ก็หวังว่า จะ
จะเต็มที่แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆทุกผลงานที่พวกเราได้ได้รับนะเรื่องโอกาส
เต็มที่อ่าเต็มที่ครับผม ใช่
โอกาสดีๆจากทุกจากพี่พี่ผู้ใหญ่ใจดีอะไรเงี้ยเราก็อยากจะตั้งใจ
ครับ เต็มที่กับมันเนาะ
พยายามเต็มที่กับมันให้แบบให้ผลงานที่เราทำเนี่ย
ให้มันออกมาดีที่สุด
อ่าใช่แล้วครับ
เพื่อให้เราแบบไม่มาเสียใจทีหลังอย่างน้อยเราทำเต็มที่ใน
ใช่
part ของเราแล้ว
อ่าค่ะอ่ะให้ทางนี้ฝากโค้งสุดท้ายของต้องรักมหาสมุทรแล้วก็ทางนั้นฝากให้แฟนๆเราเป็นกำลังใจหน่อย
นะครับ
ครับผมก็โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับต้องรักมหาสมุทร Love Series นะครับ รที่ยังไม่ดูนะครับ เริ่มดูได้แล้วนะครับทุกคนครับทุกคนเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ใช่ครับแล้วยังสามารถรับชมเป็นแบบออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับได้ที่แอป iQIYI และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็สำหรับพวกเราสองคนเนาะก่อนอื่นเลยฝากคุณต้องรักกับมหาสมุทรด้วย แล้วก็เดี๋ยวฝาก The Boy Next World บวงสรวงไปแล้วก็
ใช่
ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับ ผมก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ ของพวกเราได้ที่ Me Mind Y Official ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับเราทั้งสี่คนเลย
ได้แล้วครับฝากด้วยนะคร
ใช่ครับฝากด้วยนะครัับ
บ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ขอบคุณครัับ
บ